สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรง สุขภาพดี ขอให้ร่ำรวย และขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะ ช่วงนี้เป็นปีเสือนะคะ หนูได้น้องมาสองตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย ตัวนี้เป็นมารวยนะคะ เป็นตัวผู้ ว้าชอบเล่น <laughs> อีกตัวหนึ่งนะคะ อยู่ด้านใน โอ้วิ่งไปแล้ว อีกตัวหนึ่งก็ชื่อมันนี่นะคะ เป็นตัวเมีย ซึ่งชอบเล่นเหมือนกันค่ะนี่พูดไปแล้ว นี่นะคะ ตัวเมียหนูมาตามจับมันนี่มาได้แล้ว ชอบเล่นเหมือนกันอ้ายนี่ค่ะน้องชอบเล่น ว้ายน้องน้องสนมาก ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ